นอนครับเกมปลายๆเดี๋ยวว่ากันที่มุมแดงครับว่ายังไง
เอาละครับคู่นี้นะครับโดยเฉพาะทางด้านของสุรศักดิ์นี่โอ้โหเป็นมวยอาวุธแรงนะครับเตะต่อยแรงนะครับแล้วก็ รุนแรงทุกลูกนะครับโดยเฉพาะลูกเตะขาต่อยหมัดแล้วก็ศอกนะครับอันตรายนะครับระยะหลังนี่ก็ชนะน็อกติดต่อกันมาตลอดในขณะที่ชาติอนันต์นั้นก็โอ้โหประเภทฝีมือได้นอกได้ในดีนะครับแต่วันนี้ต้นๆนี่จะพลาดไม่ได้นะครับเพราะว่าสุรศักดิ์นี่อาวุธแรงครับ
โอ้โหการันตีเลยนะครับฟอร์มหลังครับหกฟอร์มติดนี่ชนะน็อกรวดเลยนะครับน้ำเงินครับหนักแรงครับเดี๋ยวดูว่าสมคำล่ำลือหรือเปล่านะครับไฟนี้ ชาติพยัคฆ์กับสุรศักดิ์ครับพี่บอลครับ
สำหรับการถ่ายทอดสดในวันนี้ครับต้องขอบคุณ ซี พี เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน True ห้าจี ผู้ให้บริการอันดับหนึ่งในเอเชียแปซิฟิกในเอเชียแปซิฟิกที่ครบกว่าแรงกว่า Toyota K Motor ผลิตภัณฑ์ห้าดาว ซี พี เอฟ ผลิตภัณฑ์นมเมจิ เจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายรวมถึงกาแฟสอมวยไทยครับรสชาติเข้มเตะปากสนใจสั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับโทรไปที่ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า แล้วก็รวมถึง เจ เจ by Memory Bar and Restaurant นะครับก็อยู่ตรงหัวมุมถนนเฉลิมพระเกียรติตัดกับถนนอำมาตย์ครับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นมีคุณจิ้น เจ เจ ครับบริหารงานและดูแลอยู่นะครับ
เอาละครับคู่นี้นะครับดูว่าทางด้านของชาติอนันต์เองก็รู้พิษสงของสุรศักดิ์เป็นอย่างดีนะครับว่าอาวุธแรงก็ไม่รีบร้อนนะครับ แล้วก็ดูกาดนี่ไม่ตกเลยนะครับในขณะที่สุรศักดิ์พยายามขยับเข้าไปหา มีลูกเตะเจาะยางแล้วก็มีหมัดรบกวนเกมการชกนี่ตอนนี้ต่างฝ่ายต่างจดจดจ้องจ้องนะครับดูเชิงกันเป็นส่วนใหญ่นะครับยังไม่มีใครรีบร้อนครับ
ใจเย็นครับยกแรกขออนุญาตดูก่อนนะครับขยับขยับยังไม่ออกครับ ชกกันแบบไม่เร่งไม่รีบแต่ว่ารัดกุมนะครับ เพราะว่าแน่นอนครับสุรศักดิ์นี่เองแกเองนี่โห พิษสงเรื่องของหมัด เรื่องของศอกนี่ไว้ใจไม่ได้ครับกระพริบตาเดียวเลยครับเอาเตะเจาะล่างไปที่มวยรุ่นพี่ครับขยับจะออกก็ยังออกไม่ได้นะครับขวาเตะครับ เตะเจาะที่หน้าขาแต่ว่าหลุดไปครับ
อือหือนี่ครับมาเดี๋ยวดูครับ คู่แรกประเดิมไปแบบมาถึงเลือดไปแล้วครับเดี๋ยวมาดูคู่สอง ความมันความดุเดือดความเข้มข้นซ้ายสวยครับมาแล้วก็เอาคืนทันควันเลยครับสุรศักดิ์
รูปร่างช่วงชกก็ดูว่าทางด้านของชาติอนันต์นี่จะลอยกว่าหน่อยนะครับแล้วก็ฝีมือไม่ปะทะอยู่แล้วนะครับเพราะรู้ว่าทางด้านของสุรศักดิ์นี่โอ้เตะขาต่อยหมัดแรงแล้วก็ศอกนี่ก็อันตรายนะครับหกไฟหลังนี่ชนะน็อกมารวดนะครับรู้อยู่นะครับว่าทางด้านของคู่ชกมี ประวัติไร้กาจขนาดไหนนะครับตอนนี้ก็ต้องจดจดจ้องจ้องไปก่อนเดี๋ยวมาดูกันในยกที่สองครับ
ของกิจการอยู่นะครับสาสกุลยิมเรียนเชิญครับ อุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายภายใต้การรับรองคุณภาพจาก Petchyindee อะคาเดมี่มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้า Muaythai สองพัน คลองสวนภูรีสอร์ทพร้อมด้วย Talk of the Town Organizer หาดใหญ่ขอขอบพระคุณครับ
เริ่มมายกที่สองนะครับทางด้านของสุรศักดิ์ยังขยับเข้าหาเหมือนเดิมนะครับชาติอนันต์นี่ไม่สนนะครับอาศัยรูปร่างที่ได้เปรียบเล่นจังหวะวงนอกไปก่อนนะครับก็ยังไม่รีบร้อนทั้งคู่นะครับดูแล้วต้นๆนี่ถ้าทางด้านของสุรศักดิ์นี่กล่อมไม่อยู่ปลายๆก็ลำบากเหมือนกันนะครับเพราะว่ารูปร่างนั้นเสียเปรียบ แล้วก็ทางด้านของชาติอนันต์ก็เป็นมวยที่ว่านอกได้ในดีนะครับครบเครื่อง ต้องมาติดตามกันนะครับว่าต้นๆนี่จะเป็นอย่างไรครับ
นี่แหละครับ มา ประเภทหนักแรงอาวุธหนักแรงอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินครับมาแต่ว่าถ้าต้นๆเอาไม่อยู่เดี๋ยวต้องดูครับเกมยาวอาจจะเป็นงานหนักของฝ่ายน้ำเงินเพราะฉะนั้นตอนนี้ แฟนๆเชื่อว่านะครับสุรศักดิ์ได้ลุ้นไปก่อนได้ลุ้นไปก่อนแต่ว่า ถ้าเอาไม่อยู่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวดูทีเด็ดของฝ่ายแดงครับชาติอนันต์
ดูว่ายกต่อๆไปนี่น่าจะเริ่มเดินเหมือนกันแล้วนะครับโอ้นี่แหละครับฮุกซ้ายเตือนไปแล้วนะครับทางด้านของสุรศักดิ์แต่ยังไม่เข้าจุดโฟกัสครับ ชาติอนันต์เองก็ไม่ตกใจนะครับโดนเข้าไปนี่ก็ถอยไปก่อนแล้วก็ออกมาตั้งหลักขยับ เข้าไป ดูว่าทางด้านของสุรศักดิ์นี่วันนี้ก็นิ่งเหมือนกันคอยดักบวกอย่างเดียวนะครับ
นี่แหละครับ ขยับ ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้หาจังหวะครับหาจังหวะเข้าทำกันอยู่ ฝ่ายแดงบุรีรัมย์ครับฝ่ายฝ่ายน้ำเงินจากจังหวัดตรัง ขยับ อยู่ในช่วงยกที่สองนะครับ
ขยับเข้าไปนะครับทางด้านของสุรศักดิ์แต่ก็ยังไม่ออกอาวุธเอาละครับพยายามจะเบียดเข้าไปหา โอ้นี่แหละครับหมัดนี่เข้ามาเข้ามาเป็นชุดดูวงในนะครับ เสียเปรียบรูปร่างนะครับโอ้ถูกดูโหจะหักเขานะครับแต่ว่ามาโดนบิดล้มไปเองครับทางด้านของสุรศักดิ์นี่แหละครับทางด้านของชาติอนันต์นี่ก็เริ่มเห็นแล้วนะครับว่าวงในนี่ไม่เสียเปรียบแน่นอนครับ
โอ้โหใช้ความใหญ่ให้เป็นประโยชน์เลยครับแต่ว่าความหนักความแรงของรุ่นพี่อย่างมวยอย่างสุรศักดิ์นี่ก็ไว้ใจไม่ได้ครับ ยังอยู่ในแดนอันตรายนะครับเอาแข้งขวาครับ วงในจับได้สุรศักดิ์ชิงตีก่อนเลยครับปัดขาไม่ล้มครับแข้งขวาสูงๆยาวๆโดนแค่ปลายๆครับ ดึงหลบไม่ได้นะครับสุรศักดิ์ครับ
ดูว่าทางด้านของชาติอนันต์นี่ก็เริ่มจะมั่นใจแล้วนะครับตอนนี้ไม่หนีไม่ถอยครับเรียกว่าโต้ทุกรูปแบบเหมือนกันคุณเตะมาผมก็โต้คืนแล้วก็มีหมัดมีศอก วงในนี่แหละครับแข้งขวาสกัดเอาไว้นะครับเดี๋ยวมาพบกัน
นี่แหละครับโดย ทู ฟอร์ ยู ช่อง ยี่สิบสี่ ก็จะมีการอุ่นเครื่องนะครับของยอดมงคลการอุ่นเครื่องของก้องฟ้านะครับและมีการชกป้องกันแชมป์ของเพชร ซี พี เอฟ ป้องกันแชมป์ ดับเบิลยู บี ซี เอเชียนะครับโอ้โหเอา
โอ้โหจังหวะจะต่อยนะครับโดนตวัดแข้งขวาเข้าก้านคอนะครับสุรศักดิ์หล่นทั้งยืนเลยครับดอกนี้เอาละครับกรรมการต้องนับนะครับนี่แหละครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งสิ้นนะครับหมัดมวย
เอ้า
ประมาทหรือเปล่านะครับจังหวะจะจ้วงหมัดพอดีนะครับ ทางด้านของชาติอนันต์ตวัดเลยครับทีเดียว
โอ้โหกำลังวิ่งไล่ทุบเลยครับเจอก้านคอดอกเดียวครับโอ้โหเอาหมัดซ้ายหมัดขวากลายเป็นต้องมาตั้งรับแล้วนะครับสุรศักดิ์ครับแต่ว่ายังมีหมัดขวาครับเคลื่องเข้าไปเลยครับขยับออกแข้งขวาครับชาติอนันต์ครับย้ำเข้าไปแข้งขวาเตะสูงนี่ซ้ายหลุดซ้ายหลุดอย่านะอย่านะ
เอาละครับตอนนี้ดูว่าเริ่มฟื้นแล้วนะครับทางด้านของสุรศักดิ์เริ่มขยับเข้าหาแล้วเหมือนกันนะครับโอ้โหดูว่าวันนี้เรียกว่าไม่ตกใจนะครับทางด้านของชาติอนันต์แล้วก็ดักแล้วก็ได้ผลจริงๆนะครับพอหลุดปั๊บนี่ตวัดขึ้นบนเลย
โอ้โหมาดูที่ผ่านมานี่ ฝ่ายน้ำเงินนี่แฟนๆเชื่อว่าจะกดนับกดน็อกก่อนครับโอ้แต่ว่ายกสามแม่พลาดพลาดโดนไปก่อนแล้วหนึ่งนับ โอ้โหนี่ครับมาทำให้นึกถึงในอดีตนะครับสมัยเพชรดำเพชรดำเพชรยินดีอะคาเดมี่เอ้าเอ้ามาเป็นดาวรุ่งอยู่ครับตอนนั้นมาสกัดทางดังของเจ้าซ้ายมัตตาสังแล้วครับศักดิ์เพชรเกียรติภัทรพันธ์โอ้โหหยุดสถิติน็อกเอาท์ลวดสิบกว่าไฟของศักดิ์เพชรอ่ะมาดูไฟนี้ฝ่ายแดงชาติอนันต์จะหยุดสถิติของสุรศักดิ์ได้หรือเปล่าครับคุณเอก
อ้าวกำปั้นครับเดินเข้าไปครับสุรศักดิ์ครับความหนักก็ยังไว้ใจไม่ได้นะครับแต่ว่าต้องฝ่าดงแข้งไปก่อนเอามีหมัดขวาหมัดซ้ายด้วยครับหลากหลายเต็มเข้ามานะครับแต่ว่าดงแข้งของเจ้าชาติอนันต์หรือว่าชายเล็กเนี่ยโอ้โหเมื่อกี้เป็นผลไปแล้วนะครับนับแปดเลยหมัดซ้ายครับ หมัดซ้ายเฉียวเฉียวจมูกไปครับอ้าวเจอหมัดซ้ายหมัดขวาคืนมาของรุ่นพี่
ดูว่าเริ่มฟื้นแล้วครับตอนนี้ขยับเข้าไปหาเกรงกำปั้นแน่นเลยนะครับแต่ว่าชาติอนันต์นี่โอ้โหไม่มีตกใจนี่นะครับซ้ายหน้านี่ทำงานได้ดีเหลือเกินโอ้โหเตะซ้ายต่อยซ้ายแทงซ้ายนะครับแล้วก็วนไปเรื่อยเอาละครับทางด้านของสุรศักดิ์ต้องพยายามเบียดให้เร็วขึ้นแล้วเพราะดูว่ามวยหมัดเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับถึงแม้ว่าสถานการณ์จะตกเป็นรองก็ตามทีครับ
เชื่อเหลือเกินครับว่าหนึ่งนับที่ผ่านไปนี่จะกระตุ้นให้เกมเดือดยิ่งขึ้นครับเพราะตอนนี้สุรศักดิ์เร่งแล้วครับอย่างน้อยต้องเอาคืนก่อนครับ อยู่ในช่วงปลายยกที่สาม นี่ครับซ้ายลำตัว แต่ว่าตอนนี้ชาติอนันต์เกาะไว้เกาะไว้หมดยกที่สามพักครู่เดียวครับ โปรโมชั่นสุดพิเศษครับของ Toyota K Motor รับประกันเครื่องยนต์แปดปีรับประกันตัวถังปลอดผุด้วยกันอีกสิบปีครับยี่สิบเอ็ดโชว์รูมสิบเก้าศูนย์บริการใกล้ที่ไหนเรียนเชิญนะครับโดยคุณวิเชียรสมภพลุ่งโลจน์ขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับโดนอีกแล้วนะครับปาไล่ต่อยนี่จะโดนทางด้านของชายเล็กนี่ซ้ายนะครับแข้งซ้ายนี่ดีดเข้าไปนี่เฉียวไปเฉียวมาหลายครั้งแล้วนะครับแต่ว่าไม่สนนะครับทางด้านของสุรศักดิ์มียาฉีดมาหลายกำปั้นนะครับต้องเดินเบียดอย่างเดียว เล่นลำตัวเป็นหลักนะครับต่อยท้องก่อนแล้วก็ขึ้นบนแต่ก็ยังเข้าไม่ถึงนะครับเพราะว่าโอ้โหต้องยอมรับนะครับว่าวันนี้ทางด้านของชาติอนันต์เตรียมตัวมาดีเหลือเกินนะครับเปลี่ยนชื่อจากชายเล็กมาเป็นชาติอนันต์นี่ดูว่าจะรุ่งหรือเปล่า
นี่ครับมาต้องดูครับว่าชื่อใหม่จะใช้ไล่หรือเปล่า โอ้โหนี่ครับมาแต่ว่าตอนนี้สุรศักดิ์ฝ่ายน้ำเงินไม่สนแล้วครับตอนนี้ชนอย่างเดียวมาบนล่างบนล่างต้องหมัดต้องศอกเน้นเหมือนเดิมครับ
ยังเดินเข้าหานะครับทางด้านของสุรศักดิ์นี่แหละครับทางด้านของชาติอนันต์ขยับหลอกล่อมีหมัดหน้านี่แย่แข้งซ้ายหน้านี่ถือว่าเป็นอาวุธเด็ดเลยนะครับไฟนี้ทางด้านของชาติอนันต์จังหวะที่ทางด้านของสุรศักดิ์จะต่อยขวานี่ก็ดีดสวนเลยนะครับเอาละครับนี่จังหวะแบบนี้แหละครับเรียกว่าทำได้ดีครับ
อ่ะเดี๋ยวต้องดูครับหมัดมวยต้องดูเกมยาวนะครับห้ายก แต่ว่ามาถึงตรงนี้นี่ถือว่าเป็นบทพิสูจน์แล้วนะครับว่าชาติอนันต์นี่มาเรื่องหัวจิตหัวใจนี่ไม่มีแกว่งครับ ถ้าเจอกับมวยอย่างสุรศักดิ์นี่ใจไม่ดีนี่โอ้โหมีโอกาสล่วงหลับหล่นได้โอ้แต่ว่าตอนนี้ชาติอนันต์มาหาโต้ทุกเม็ดเลย
เอาละครับสุรศักดิ์เริ่มเดินต่อยโอ้โหทำท่าจะได้ลุ้นนะครับมาโดนเขี่ยล้มลงไปอีกไม่สนนะครับพอลุกขึ้นได้นี่เดินเบียดเลยโอ้ชาติอนันต์เองคุมเกมครับตอนนี้ไม่ปะทะนี่แหละครับหมัดหน้านี่คอยแย่เอาไว้จะประมาทไม่ได้นะครับรู้นะครับว่าทางด้านของสุรศักดิ์นั้นยังมีทีเด็ดอยู่ครับ
โอ้โหยิ่งได้นับคืนช้าเท่าไหร่ครับยิ่งไปเข้าทางชาติอนันต์มากเท่านั้นนะครับเอาแข้งซ้ายครับแต่พอจะเร่งจะเร่งปลายปลายมันก็โอ้โหแน่นอนครับเรื่องของเรี่ยวแรงมันก็เริ่มจะหดหายนะครับเดินเข้าไปก็เจอถีบเอาไว้ครับ เนี่ยใช้ความสูงความยาวครับวงในพยายามสับศอกเหมือนกันนะครับแต่ว่าป้ายหน้าขวางหน้าแล้วเสียบยัดไปดอกหนึ่งครับชาติอนันต์แข้งซ้ายด้วยครับจับได้ก็แหมจะต่อยหมัดยังคล่อมไปนะครับจังหวะ
เรียกว่าไม่ยอมเป็นเป้านิ่งเลยนะครับทางด้านของชาติอนันต์คุมเกมดีนะครับปล่อยให้ทางด้านของสุรศักดิ์นี่เดินรุกไล่เข้ามาต่อยหมัด เอาละครับมีโต้ตลอดนี่นะครับลูกถีบอาวุธมวยนี่จุกจิกวันนี้ ถือว่าเป็นงานหนักของสุรศักดิ์เลยนะครับเพราะว่าไปพลาดโดนก้านคอหล่นให้กรรมการนับก่อน
ที่เหลือมีทีเด็ดอะไรหรือเปล่าครับสุรศักดิ์
เรียกว่าเป็นจังหวะกำลังจะเดินต่อยพอดีนะครับแต่ว่าโดนทางด้านของชาติอนันต์นี่ตวัดซ้ายเข้าก้านคอเอาละครับไม่สนครับยกสุดท้ายดูทิ้งทั้งไหลทิ้งทั้งตัวเลยครับตอนนี้สุรศักดิ์มาแล้วครับพอต่อยโดนนี่ก็ทำท่าจะได้เสียวเหมือนกัน
เอา
จะนิ่งไม่ได้นะครับเอาละครับล็อกล่างไว้ก่อนตอนนี้
กำลังจะบอกเลยว่าต้นน้ำยกห้านี่มีหมัดสำเพ็งไหมหรือเปล่าครับแต่ว่าดูครับแกเห็นหมดแล้วครับ ชาติอนันต์แกเห็นหมดแล้วครับ มีล็อกมีรัดด้วยเนี่ยมีแข้งซ้ายติดเบรกการเดินครับเอาหมัดซ้ายสุรศักดิ์หมัดขวาทุบเข้าไปครับแต่ว่ายังไม่โดนครับ เนี่ยพยายามเขี่ยล่างเสียจังหวะแล้วก็มีหมัดครับมีหมัดแต่ยังไม่ได้อึดอัดอยู่นะครับพยายามกอดเอาไว้ครับชาติอนันต์ทราบดีครับ สุรศักดิ์ก็ยังเดินนะครับยังไม่ละความพยายามครับ
อือหืออ่ะมาตอนเข้าไปติดมุมติดเชือกแล้วหาจังหวะสวยๆครับสุรศักดิ์โอ้แต่ว่าชาติอนันต์ครับแม่แกก็ขยับไปเรื่อยครับแม่เดี๋ยวออกซ้ายออกขวาโอ้โหสวมหมวกกันน็อกแน่นเลยครับพี่อาลี
เรียกว่าไม่ประมาทเลยนะครับรู้นะครับนี่แหละครับอาศัยจังหวะคอยดักเตะดักถีบวนไปรอบๆเวทีสุรศักดิ์ไม่สนนะครับเสียงระฆังยกสุดท้ายยังไม่ดังขึ้นนี่ต้องเดินเบียดเข้าหาเพราะว่าเป็นมวยหมัดด้วยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับแล้วก็เป็นมวยที่หมัดหนักอยู่แล้วนะครับจะพลาดไม่ได้เหมือนกันนะครับทางด้านของชาติอนันต์
ตอนนี้ออกมาหนึ่งหมัดเห็นเป็นสามหมัดแล้วครับเห็นหมดนะครับชาติอนันต์เห็นหมดครับโอ้โห ดูจากวี่แววตอนนี้น่าจะประเดิมชื่อใหม่สวยเลยครับจากชายเล็กนะครับเปลี่ยนเป็นชาติอนันต์ไฟแรกครับ แต่ว่าสุรศักดิ์เองก็แหมยังเหลือนาทีกว่าๆครับขออีกหน่อยแล้วกันในน้องหมัดซ้ายแต่ว่ายังครับยังปิดบัญชีไม่ได้ครับ แหมพอจุดเปลี่ยนเกมมันอยู่ยกที่สามครับเดินเข้าไปจะจะอ้าวแข้งแข้งขวาครับก้านคอก้านคอก้านคอเมาไม่เมาเมาไม่เมากอดไว้เลยครับกอดไว้เลยครับรักพี่เหลือเกินแน่นๆหน่อยนะน้องหมัดขวาสุรศักดิ์เดินทำต่อครับ
นี่แหละครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับออกอาการแกว่งให้เห็นเลยนะครับทางด้านของชาติอนันต์ตอนนี้สุรศักดิ์ได้ใจนะครับเบียดเข้าไปมาเลยครับหมัดเด็ดทำได้หรือไม่ได้นะครับโอ้โหแต่ชาติอนันต์นี่แหละครับโอ้โอ้เร่งเร่งเป็นการใหญ่นะครับตอนนี้ทั้งเข่าทั้งหมัดโอ้ยเอาละครับสนุกแล้วครับเวลาที่เหลืออีกครึ่งนาทีครับ
โอ้โอ้มามวยมันสนั่นเมืองครับศึกเพชรยินดีอ่ะเวลายังพอมีครับฝ่ายน้ำเงินสุรศักดิ์มาแฟนๆบอกว่าขออีกชุดเดียวอีกชุดเดียวครับ
โอ้โหไประวังหมัดแต่ไปโดนก้านคอครับไปโดนก้านคอแทนครับสุรศักดิ์อีกหน่อยครับอีกหน่อยครับปลายปลายครับยกสุดท้ายครับหมัดซ้ายหมัดขวาโอ้โหพายุเริ่มเข้าเททิ้งไปเลย ได้เสียวครับได้เสียวครับ เดี๋ยวรอคะแนนอย่างเป็นทางการจากกรรมการทั้งสามท่านนะครับ โดนก้านคอนับยกสามนะครับสุรศักดิ์ครับแต่ว่าปลายปลายยกห้าเนี่ยมาเตะก้านคอคืนแล้วก็ได้มีวูบวาบขึ้นมาครับ บนล็อกนี่ส่งเสียงเฮกันลั่นเลยเลยครับเดี๋ยวดูอีกครั้งครับ
ก็ไม่ ไม่น่ามีปัญหานะครับรวมคะแนนจากกรรมการทั้งสามท่านแล้วก็หันไปที่ชาติอนันต์ครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปอย่างสนุกมีเสียวนะครับมีเสียว